สืบสานประเพณีการจัดงานสู่ขวัญข้าว เผาข้าวหลามหลาวครั่ง บ้านคลองเคียน หมู่ที่ 4 บุญเดือนสามข้าวหลามใหญ่ ก่อพระเจดีย์ทรายข้าวเปลือก วัดคลองมงคล บ้านคลองเคียน ตำบลหนองกรด อำเภอบรรพตพิสัย จังหวัดนครสวรรค์ วันที่ 11 ถึง 13 กุมภาพันธ์ 2568 มีรำวงย้อนยุค คณะปลาตะเพียนจากลพบุรี รำวงย้อนยุคคณะโน้ตซาวด์พบกับพระเอกช่องเจ็ดนำโดย ฟิวกิตติกร หน่อยสุริยา ใยจตุพร หมอจ้อจี้เฮียตัน อย่าลืมอย่าพลาดมาอิ่มบุญอิ่มท้องกับวัดคลองมงคล ขอเรียนเชิญญาติโยม ทุกทุกท่านที่ได้ดูได้ชม นี่จะเป็นงานประเพณีสืบสาน ทางวัดทำสวยงาม ตามรอยพ่อ อยู่แบบพอเพียง พระอุโบสถหลังเก่าตอนนี้กำลังบูรณะซ่อมแซม นี่งานสืบสาน ตอนนี้กำลังจัดเตรียมสถานที่พร้อมต้อนรับญาติโยมที่จะมาร่วมบุญร่วมกุศลณวัดคลองมงคลหรือวัดคลองเคียน มีเจดีย์ข้าวเปลือกประเพณีของลาวครั่ง นี่สถานที่กว้างขวางขอเชิญญาติโยมทุกๆท่าน มาร่วมงานสืบสานประเพณีสู่ขวัญข้าว ข้าวหลามหลาวครั่ง มาเชิญโยมทุกๆ ท่าน นี่เจดีย์ทำสวยงาม นี่ใช้เวลาประมาณ 6 เดือน 6 เดือน กว่าจะได้เป็นเจดีย์ข้าวเปลือกของวัดมงคล ขอเชิญญาติโยมทุกๆ ท่าน เจริญพร